มีใครไปอีกอ่ะ
นี่ครับเรามาเจอเพื่อนของเราครับตอนเช้าที่จุด จะไปจุดนัดพบครับ คิตตี้โอม้าลาย
เอาไหนโกบอกขับรถมา
ฝึกงานเร็ว เฮ้ยเขาใส่เวอร์ชันใหม่กันดีๆมึงอะไรเนี่ย
ถึงจุดนัดพบครับนี้เราพบกับ น้องนายเอสพี บุรุษผู้เปิดจุกเมื่อวานนะครับ เซียนไบค์ Channel ครับผมโอไม้เติมพลังครับ
เนี่ย
ด้วย มีครับผมอะไรมีนะครับ นี้เป็นเกียรติครับผมมาลายตื่นเช้า
เฮ้ย
ตื่นเช้าได้อย่างไรครับเนี่ย
ยังไม่ได้นอน
ยังไม่ได้นอนนะครับ เรากำลังเตรียมการนะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้อง กองที่หนึ่ง โอ้คนนี้เขาหล่อมากครับนี่เขาไปปั่นจักรยานหรือว่าเขา จะไปเดินแบบนะครับเขามีทรงมาก ส่วนทางนี้ แม็กกี้วิซี่บอยส์ กำลังโมรถอยู่ มีรถ service ของเรานะครับจะตามเราไป
รถตามได้ครับพี่ ครับสวัสดีครับ
มาแล้วครับผม กบไบเอท F1 S ฟาสปอร์ต
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ทีม
อะไรพี่ไปหามึง3 วันไม่หาเนาะ
เจ้าบ้านตื่นแล้วครับ ไลน์หา3 วันเพื่อชวนปั่นนะเขาไม่ตอบ
เดี๋ยวที่แดกเหล้าเอาไว้นะ
โอ้โหครับ เอาเรื่องจริงมาพูดกันนะ นี่เติมลมนะ นี่ รถของเขาครับ OG Engine สี Limited ทำเองครับสีนี้
กินบ้างพี่กดแล้วเหรอแต่พี่กดไม่กิน
นัดกัน7 โมงครับตอนนี้กำลังเมาส์มอยอยู่ครับ
รถจะหมดจัด
นี่คนที่รอ
ยะเสื้อตัวนี้ มึงไม่มีได้ไงมีทุกคน
อันนี้เรามีชาวต่างชาตินะครับมาจาก ไหนเนี่ยคนนี้มาจากไหนเนี่ยพี่บอล เคนยาครับ กับรถนี่ก็อีกคันหนึ่งครับที่เราภูมิใจมาก สี limited ล้อคาร์บอน
คนขี่ครับไม่ต้องใส่เสื้อเชิ้ต แบบนี้กันหรอ
มาทำทรงไงใช้สไตล์
วันนั้นกูไปทางไหนวะเนี่ยแพ้หมดนัดเลย
เริ่มแล้วนะครับผม ตอนนี้เรากำลังจะไปทะเลครับ ประมาณ30 กิโล
ห้าแล้วเนี่ย ใจขึ้นตอนห้าแล้ว จริง
บรรยากาศโคตรดีครับ ตอนนี้อยู่ที่อำเภอท่าใหม่นะครับ เป็นอำเภอที่เป็นชุมชนเก่าทิวทัศน์สวยงาม รอยต่อระหว่างอำเภอเมืองจะไปทะเล ดูดิครับ อากาศ
ไอ้บีประแจ
เรียกของ
ถอดมันได้เหรอวะ
ป้าด้วย
มี
ถอดลูกปืนอะนะ
เออ
นี่ฝาที่เลี้ยงเบียร์สองลัง กู5 โลกู5 โล
ไปจ่าย
อาทิตย์ นะครับ
เว้ย
เดี๋ยวมันจะร้อน
เดี๋ยวเราขายก่อนเล็กเอง
ตอนไหนโชว์ทางที่ไหน ตะวันโชว์ ที่นี้ ออกกลางปีกเนี่ย
ระหว่างทางไปทะเลก็จะมีแบบ นาเกลือนะครับ มีคาเฟ่อยู่ข้างๆก็จะขายเกลือ เกลือเป็นเม็ดเป็นถุงนะครับ ออกจากเมืองมาแค่10 กว่าโล เนี่ยครับนาเกลือ เห็นไหมครับนาเกลือ บรรยากาศระหว่างทาง และนักปั่นคอเต่าของผม กบไปเอ็ด รถหลังครับ โอ้ ตกใจ
ข้างหน้าคืออะไรพี่คือเขาเล่นกันเหรอ ข้างหน้าเขาเล่นกันเหรอ
ข้างหน้าเราเป็นทะเลนะครับ หาดคุ้งวิมาน ฟินนะฟิน วันหยุดใครไม่รู้จะไปไหนมาจันทบุรีได้ครับปั่นจักรยาน โคตรฟินนะ
ถ่ายดูตรงนี้ก่อนเลย
เนี่ย
นี่ครับ
อันนี้เข้าเพราะบอกเนี่ย
เรามาเจาะครับนี้ SL7 ดูแล S
ป่ารถขึ้นเลย
Trek Emonda Freefoam
เฮ้ยเด่นไปเปล่า
ยาวไป
เฮ้ยดูดิ
Trek Emonda SL6
เนี่ยเดี๋ยวถ่ายเรียงไง
Trek Emonda
ทำไมเรียงให้หมดเลย
SL 5.6 OG
เอาใหม่ เรียงนู่นเลยจากหัวไปท้ายอ่ะ
นี่เอาแล้ว อันนี้ คาเซ่ไบเอท
เนี่ยด้วยคันนึงสวยมุมนี้สวย
ช่างใหญ่ช่างใหญ่
แม่สวรรค์
Episode Limited
นี่เข้าอีกสองคันพอดีเลยเสียบข้างล่างไปสวย
และก็ ตอม ยานักปั่นต้านยาเสพติด
ใส่สองคันพอดี
แม็กซี่
ผ่านช่างยาเสพติด
วีดี้บอยส์ ก็
ไม้M100
แล้วก็ไม้M100ผสมน้ำเปล่า กินผสมน้ำเปล่าเป็นว่าเล่นข้างบ้านเขาบอกมา
กินแทนน้ำ
เขา
พี่ไปล่อใครวันนั้นอ่ะ
ไอสัตว์ข้าม
นักท่องเที่ยวเริ่มเยอะครับหลังจากโควิดดีขึ้น ดูครับฟินแค่ไหน
นี่ หนึ่งสอง
ดูดิครับ
หนึ่งสอง
โคตรฟิน ทะเลครับ
เอา